สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast
กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดฝึกประโยคภาษาอังกฤษไปด้วยกันทุกวัน
วันนี้เราจะมาเรียนรู้ประโยค I just needed a moment to ซึ่งแปลว่า ฉันแค่ต้องการสักครู่เพื่อ หรือฉันขอเวลาสักแป๊บเพื่อค่ะ ประโยคนี้เป็นคำพูดที่สุภาพและอ่อนโยนมาก ใช้เมื่อเราต้องการขอเวลาส่วนตัวชั่วคราว เพื่อสงบสติอารมณ์ คิดอะไรให้ตกผลึก หรือจัดการความรู้สึกของตัวเองก่อนจะกลับมาคุยต่อ มักพูดตอนที่รู้สึกอารมณ์ขึ้น หรือเพิ่งเจอเรื่องหนักๆค่ะ มาดูคำศัพท์สำคัญในประโยคนี้กันค่ะ Just แปลว่า แค่ เพียง เน้นว่าต้องการแค่นิดเดียวจริงๆ Needed แปลว่า ต้องการ เป็นอดีตของ need a moment แปลว่า สักครู่ แป๊บเดียว to ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการทำ เช่น to breathe, to think, to calm down ตัวอย่างการใช้ในสถานการณ์จริง ตัวอย่างที่ 1 หลังทะเลาะกับแฟน A. Why did you suddenly go quiet? แปลว่า ทำไมจู่ๆคุณถึงเงียบไปล่ะ หรือ ทำไมอยู่ดีๆ คุณก็เงียบไป B. Sorry, I just needed a moment to calm down. แปลว่า ขอโทษนะ ฉันแค่ต้องการเวลาสักครู่เพื่อสงบสติอารมณ์ ตัวอย่างที่ 2 ในที่ประชุมตอนถูกตำหนิ Boss, your report has many mistakes. แปลว่า รายงานของคุณมีข้อผิดพลาดเยอะมาก You. I'm sorry, I just needed a moment to process that. แปลว่า ขอโทษนะ ฉันแค่ขอเวลาสักครู่เพื่อทำความเข้าใจกับสิ่งนั้น ตัวอย่างที่ 3 เพื่อนเห็นเราเดินออกมาน้ำตาคลอ Friend: Hey, are you okay? แปลว่า Hey คุณโอเคไหม หรือเป็นอะไรหรือเปล่า You: Yeah, I just needed a moment to breathe. แปลว่า ไม่เป็นไร ฉันแค่ต้องการหายใจหายคอสักหน่อย หมายถึงต้องการเวลาพักผ่อนหรือสงบสติอารมณ์ชั่วครู่
เรื่องเล่าที่น่าสนใจ มีวันหนึ่ง น้องมิ้นไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทในฝัน เธอตื่นเต้นมาก พอโดนยิงคำถามยากๆ จนเริ่มรวน หัวใจเต้นแรง แทนที่เธอจะฝืนตอบแบบผิดๆถูกๆ เธอเลือกที่จะสูดหายใจลึกๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพว่า "I'm sorry. I just needed a moment to collect my thoughts."
แปลว่า ขอโทษค่ะ ฉันแค่ขอเวลาสักครู่เพื่อเรียบเรียงความคิดหน่อยค่ะ สังเกตไหมคะ น้องมิ้นใช้คำว่า needed รูปอดีต แทนที่จะเป็น need รูปปัจจุบัน ที่ใช้แบบนี้ก็เพราะว่าการใช้รูปอดีตจะช่วยให้ประโยคดูsoft และนอบน้อมต่อผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ เหมือนเป็นการบอกว่า เมื่อกี้หนูมีความคิดแวบเข้ามาว่าอยากขออนุญาต ซึ่งจะดูสุภาพและเกรงใจกว่าการพูดว่า หนูต้องการเดี๋ยวนี้ตรงๆค่ะ
กลับมาที่เรื่องเล่าของเรา พอได้ยินแบบนั้น ผู้สัมภาษณ์ยิ้ม แล้วตอบทันทีว่า "Of course, take your time." แปลว่า ได้เลยครับ ตามสบายเลย เชื่อไหมคะว่า การหยุดแค่ 10 วินาทีทำให้น้องมิ้นกลับมาตอบคำถามได้อย่างเฉียบคม และสุดท้ายเธอได้งานนั้นด้วยค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การกล้าขอ moment เพื่อตั้งหลัก ดีกว่าฝืนไปต่อทั้งที่ยังไม่พร้อมค่ะ
สรุปนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ประโยคกันตายที่สุภาพสุดๆ อย่าง I just needed a moment to ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ลองเอาไปใช้เวลาที่รู้สึกท่วมท้นดูนะคะ รับรองว่าคนที่เราคุยด้วยจะรู้สึกว่าเรานิ่ง และดูเป็นมืออาชีพขึ้นแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามฝึกอังกฤษทุกวันเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ และขอบคุณที่รับฟังฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast ที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ผ่านสำนวนและประโยคที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ